สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ไม่ได้ ช่วงนี้ก็ ข่าวไทยกัมพูชานะครับ ก็ผมคิดว่าก็ซาซาลงไปในเรื่องของ ความมั่นคงนะครับ ตามแนวชายแดนนะครับ ที่สามเหลี่ยมมรกตที่อุบล แต่ว่ามันมีเรื่องนึงที่น่าสนใจ จริงๆจริงๆมันก็ เป็นมาตรการของทางกัมพูชาเนี่ยออกมาหลายวันแล้วแหละนะครับ เรื่อง แบนละครไทยนะครับ แบนละครไทย ผมก็เลยจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ จะมาแลกเปลี่ยนกันเรื่องนี้ในมุมมองของผมนะครับ ใน รายการของผมเองนะครับ ก็คือ The Topic นะครับ คือกัมพูชาเนี่ยนะฮะ กัมพูชาออกมาตรการแบน นะครับ ละครไทย คือจะไม่ให้คน กัมพูชาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูละครไทย แต่ผมยังคิดว่าทุกวันนี้ยังมีคนดูทีวีอยู่ไหมนะครับ อันนี้ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าคนกัมพูชาเนี่ยเขาติดตามสื่อ ของประเทศไทยเนี่ย นะครับ ผ่านช่องทางไหน แต่ที่แน่ๆผมว่า มันคงไม่ต้องเดาว่าเราทุกคนเนี่ยนะครับ บนโลกนี้นะครับ ทุกวันนี้แทบจะ สิงสถิตอยู่ในโซเชียลมีเดีย ผมหมายถึงผมนะ สิงสถิตอยู่ในโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok Instagram Twitter หรือโซเชียลมีเดียอื่นๆที่เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า มันจะสามารถปิดกั้น เรื่องพวกนี้ได้ไหม นะครับ แต่ก็มีหลายประเทศนะ ที่เหมือนจะ เขาเรียกว่าปิด การสื่อสารกับโลกภายนอก นั่นก็คือเกาหลีเหนือใช่ไหมครับ เกาหลีเหนือเนี่ย ปิดทุกอย่างนะครับ คนในประเทศตัวเองเนี่ย ไม่ได้รับรู้ หรือแม้กระทั่งบางครั้งบางทีเกิดการเขาเรียกว่าอะไรนะ เสพสื่อต่างประเทศเนี่ยก็มีความผิดนะครับ ทีนี้ในเคสของกัมพูชาเนี่ยแน่นอนว่าผมเชื่อว่าเพื่อนบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาหรือสปป.ลาวเนี่ยนะครับ เขาสามารถที่จะ ดูเขาเรียกว่าตั้งแต่สมัยก่อนก็ เป็นละครไทยนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นละครไทยหรือติดตามวงการบันเทิงไทยอะพูดง่ายๆนะครับ คงไม่ได้ต่างกันที่แต่ก่อนที่ทุกวันนี้จริงๆอะ จริงๆทีวีนะกลายเป็นอะไรที่ ถ้าในรูปแบบของบุคคลเนี่ยนะ personal เนี่ยผมบอกว่ามันกลายเป็นสิ่งของที่ไม่จำเป็นแล้ว นะครับมันกลายเป็นของฟุ่มเฟือยไปแล้ว แต่แน่นอนว่าทีวีอาจจะอยู่ในร้านอาหาร อยู่ในคลับ อยู่ในโรงแรม อยู่ตาม reception สถานที่ท่องเที่ยว อะไรประมาณนี้นะครับอาจจะยังจำเป็นอยู่ เขาอาจจะยังใช้คงไม่ใช้คำว่าจำเป็นหรอกเขาอาจจะยังใช้อยู่ นะครับแต่ถ้าเป็น personal เนี่ยผมเชื่อว่าน้อยคนนักที่จะมีเวลามานั่งดูทีวี นะครับส่วนใหญ่ใช้มือถือทั้งนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าทั่วโลกก็คงไม่ต่างกันกัมพูชาเองก็คงไม่ต่างกัน นะครับเพราะนั้นมันเป็นเรื่องที่แปลกมาก นะครับที่ ผู้นำกัมพูชาพยายามที่จะ ผมขอใช้คำว่าโพพากันดาแล้วกันนะครับโฆษณาชวนเชื่อหรือยัดเยียด รัฐยัดเยียดคอนเทนต์ให้กับคนในประเทศตัวเองผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะ มันก็แปลกอยู่นะฮะมันก็แปลกอยู่ทีเนี้ย ก็มาดู เขาเรียกว่า research นะครับข้อมูล นะครับผมไปเจอใน Workpoint นะครับ Workpoint Workpoint 23เนี่ยนะครับที่เป็น channel ข่าวต่างประเทศเนี่ยที่เขาทำรายงานไว้เมื่อวันที่13มิถุนายนเนี่ยบอกว่า คน เมื่อวันที่13นะที่เมื่อ 2-3 วันก่อนนี่แหละนะ ช่วงเช้าที่บริเวณด่านพรมแดนอรัญญประเทศก็คือ ด่านคลองลึกนะฮะ ที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นผ่านจุดแดนสำคัญติดกับปอยเปตกัมพูชาเนี่ยยังเต็มไปด้วยความคึกคัก13คือ2วันที่แล้ว3วันที่แล้วนะครับ พ่อค้ากัมพูชาเดินเข้ามาชายแดนฝั่งไทยตามปกตินะครับท่ามกลางกระแสข่าวที่ รัฐบาลกัมพูชาเตรียมพิจารณาแบนละครไทยไม่ให้เผยแพร่ในประเทศ นะครับกระแสข่าวดังกล่าวเริ่มสะพัดเมื่อวันที่12มิถุนายนก็คือ3วันที่แล้ว นะครับโดยมีรายงานข่าวในพื้นที่ฝั่งกัมพูชาระบุว่าอาจมีการจำกัดการออกอากาศละครไทยซึ่งผมไม่แน่ใจจริงๆทุกวันนี้นะ ละครไทยเอาพูดคอนเทนต์แล้วกันนะครับคอนเทนต์ไทยเนี่ยมันอยู่ใน YouTube หมดแล้วนะโซเชียลใน Facebook หมดแล้วนะ มันไม่ได้อยู่ในทีวีแล้วนะทุกวันนี้ มันไม่มีใครอ่ะมากดเปิดปิดทีวีนะฮะเดี๋ยวอ่านต่อก่อนดีกว่า ส่งผลให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางโดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนที่ติด ชายแดนที่มีความผูกพันกับวัฒนธรรมไทยมาอย่างยาวนานนะครับเรื่องพวกนี้มันมีผลไปถึงการเลือกใช้สินค้าด้วยนะ มันมีผลไปถึงการเขาเรียกว่าสินค้าหรือ product จากไทยมันโฆษณาผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ บอกว่า <coughs> แม่ค้ากัมพูชารายชาวกัมพูชารายหนึ่งที่เดินทางเข้ามาในฝั่งไทยเปิดเผยว่ายังดูละครไทยได้ตามปกติเพิ่งดูจบไปเรื่องนึงเมื่อคืนละครไทยสนุกชอบดูเป็นประจำเธอกล่าวพร้อมด้วยรอยยิ้มก่อนเสริมว่าแต่ช่วงนี้บางครั้งสัญญาณเริ่มไม่ดีภาพกระตุกและไม่ค่อยชัดเจนเหมือนเมื่อก่อน ผมไม่แน่ใจว่าพูดถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะเพราะว่า อย่างช่องวันอย่าง Workpoint เนี่ยมีไลฟ์สดผ่าน YouTube ผ่าน Facebook ก็พูดง่ายๆว่ามันเป็นอีกช่องหนึ่งเลยแหละเหมือนช่องทีวีอ่ะนะครับมันเป็นเหมือนช่องทีวีเลยทุกวันนี้รายการใหญ่ๆเนี่ยมาไลฟ์สดใน YouTube ด้วยนะ ฮะ ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้เดินสำรวจตลาดโรงเกลือซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหน้าด่านพบว่าร้านค้าหลายแห่งยังเปิด โทรทัศน์รับชม ทั้งรายการบันเทิงเกมโชว์นะครับ ละคร ซึ่ง ก็ยังได้รับความนิยมจากชาวกัมพูชาอยู่ดีนะ ทีนี้มาดูเนื้อหาที่ถ้าเขาแบนไปแล้วเนี่ยเขาจะเอาอะไร มาเป็นคอนเทนต์ให้คนในประเทศได้ดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าเขาบอกว่ามันจะมีละคร ชีวประวัตินะครับ ชีวประวัติของ สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโช ฮุนเซน ภายใต้ชื่อ อะไรเนี่ยโกนเปราะกัมปลือ ประจาปรือมีภาษาเขมรนะ จริงๆผมควรจะพูดได้นะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมันมีเพื่อนๆน้องๆกันที่พูดภาษาเขมรอยู่ ชื่อว่า ลูกชาย ใต้แสงจันทร์วันเพ็ญลูกชายใต้แสงจันทร์วันเพ็ญมันเป็นชีวประวัติของสมเด็จฮุนเซนตั้งแต่สมัยที่เขาไป ร่วมรบ แล้วก็สมัยกัมพูชาสร้างชาตินั่นแหละนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้มันก็เป็น มุมมองของผมคือมันเป็นโพพากันดานะครับมันเป็น <coughs> information operator หรือการ I.O. อีกรูปแบบหนึ่ง นะครับมันเป็น I.O. ของกัมพูชา นะครับซึ่งผมไม่เชื่อว่ามันจะสามารถใช้ได้นะครับในยุคปัจจุบันนี้ที่ คือในมุมมองของผมเนี่ยผมว่ากัมพูชานี่มันแตกต่างจาก เกาหลีเหนือค่อนข้างมาก นะครับเกาหลีเหนือเนี่ย ในมุมมองผมคือปิดรับ ปิดประเทศน่ะมันปิดแบบโดยสมบูรณ์แบบมาค่อนข้างนานใช่ไหมครับมันปิดการ สื่อสารการ คือเกือบจะทุกช่องทางปิดทุกอย่างนะฮะ ถึงสามารถที่จะบางครั้งบางทีเราเห็นคลิปวิดีโอบางคลิปเนี่ยคนสามารถที่จะมีน้ำตาให้กับผู้นำได้ เหมือนกับว่าแค่เห็นผู้นำปรากฏตัวเนี่ยสามารถที่จะร้องไห้ สามารถที่จะมีความรู้สึกว่านี่คือ พระเจ้าหรือนี่คือแบบ คนที่ดีที่สุดในประเทศของตัวเองสามารถที่จะร้องไห้ได้ทันทีในขณะที่เห็นผู้นำของประเทศปรากฏตัวไม่ว่าจะเป็นทหารหรือประชาชนทั่วไป แต่กัมพูชากับเราเนี่ยนะครับมันไม่ได้ปิดกัมพูชาไม่ได้ปิดประเทศนะครับกัมพูชานี่ open ผมคิดว่า open เกือบจะทุกๆ channel ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ เขาเรียกอะไรการท่องเที่ยวซึ่งแน่นอนการท่องเที่ยวมันก็สัมพันธ์กับ คอนเทนต์ละครอะไรก็ไม่รู้อะเยอะแยะเต็มไปหมดอยู่แล้วใช่ไหมครับ เรื่องของศิลปวัฒนธรรมที่มันมีความเกี่ยวเนื่องกันนะครับ เรื่องของผู้คนที่มันไปมาหาสู่กันตามแนวชายแดนเนี่ย นะครับมัน open อยู่แล้วอะนะครับมันไม่ได้ปิดประเทศเหมือนเกาหลีใต้เกาหลีเหนือเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีความคาบเกี่ยวกันซึมซับกัน แม้กระทั่งเรื่องของการทุนไทยที่ไปลงทุนในกัมพูชาที่มี เขาเรียกว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจประมาณ 50,000 ล้านเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยนะครับ หรือมูลค่าทางการค้าขายที่เป็นแสนล้านเนี่ยนั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่ามันซึมลึกเข้าไปในทุกอนูนะครับมันกลายเป็นเส้นเลือด คือไทยเนี่ยทุนไทย นะครับประเทศไทยเนี่ยนะครับ มันกลายเป็นเส้นหนึ่งในเส้นเลือด ของกัมพูชาไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการใช้เครื่องมือในการแบนในปัจจุบันเนี่ยมันจะยังใช้ได้ผลไหมนะครับในการที่คุณจะตัดอินเทอร์เน็ตโน่นนั่นนี่นะครับในขณะที่โลกทุกวันนี้มันเป็นโลกสื่อสารไร้พรมแดนไปแล้วนะครับกลับมาดูละครลูกชายใต้แสงจันทร์เนี่ย เป็นชีวประวัติ บอกเล่าเรื่องราวชีวิตการต่อสู้ของเสด็จฮุนเซนตั้งแต่เยาว์วัย การมีบทบาทในการกอบกู้ประเทศจากระบอบเขมรแดง ไปจนถึงการเป็นผู้นำที่มีการนำพากัมพูชาไปสู่การพัฒนาและความรุ่งเรือง การฉายละครชีวประวัติผู้นำในห้วง เวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกำลังอยู่ใน ภาวะเปราะบางเช่นนี้นะครับ การงดฉายละครไทยใช่ไหม พยายามลดทอนอิทธิพล ทางวัฒนธรรม ที่ไทยมีต่อกัมพูชา นะครับเป็นสิ่งที่ไทยให้ความสำคัญในฐานะซอฟต์พาวเวอร์มาโดยตลอดนะฮะ คุณจะอินได้ยังไงถ้าอย่างเราจะอินไปถึงสมัยอยุธยาไหม คือมันอินมันอาจจะอินบางครั้งบางช่วงที่มีเขาเรียกว่าแต่ ภาพยนตร์เกี่ยวกับการสู้รบ <laughs> ยกตัวอย่างไทยทำ หนังเกี่ยวกับการสู้รบกับพม่า โน่นนั่นนี่อาจจะอินเป็นบางครั้ง บางช่วงประมาณนี้นะครับ มันอย่างผมนะ ผมก็พูดถึงตัวผมเองละกันเพราะว่าเราจะไปตัดสิน ความรู้สึกของคนอื่นก็คง ผมคงไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ผมไม่อินแล้วนะไม่อินแต่เรา respect นะครับเรา respect เราเคารพในความเป็น story นะครับผมเคารพในความเป็น story เคารพและ respect ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าอย่างประเทศไทยถ้าเราจะเอากันแบบนั้นเนี่ย นะครับ เราก็คงจะไปอินกับคำว่ากบฏผีบุญนะครับที่เป็นเขาเรียกว่าการต่อสู้ของคนภาคอีสาน ที่ต่อสู้เพื่อปลดแอกต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมโน่นนั่นนี่ เอามันจะเป็นอย่างนั้นไหมมันก็คงไม่เพราะว่าโลกทุกวันนี้มันไปไกลแล้วนะครับสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่เป็น story เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการ respect ไปเป็นเรื่องของ คอนเทนต์เป็นเรื่องของการศึกษาหาความรู้ในประวัติศาสตร์ใช่ไหมฮะ ถ้ากลับไปที่คนกัมพูชาผมก็เชื่อว่าคนกัมพูชาเองก็มาไกลมากแล้วนะฮะมาไกลมากนะครับ ในเรื่องของการเปิดประเทศในการรับ เขาเรียกว่าความรู้ new knowledge ความรู้ใหม่ๆรับเกี่ยวกับสื่อเขาเรียกว่าคอนเทนต์ด้านวงการบันเทิงในประเทศไทยที่ผมเชื่อว่ามันไปไกลแล้วก็ไกลกว่าเพื่อนบ้านมากๆและผมก็คิดว่าคนกัมพูชาเองก็จะต้องรู้ดีว่าเฮ้ยก็น่าจะรู้ว่า ทำไม วงการบันเทิงไทยเนี่ยละครไทยทีวีไทยมันมีเขาเรียกว่าวิวัฒนาการมันมีRevolution มันมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมวงการบันเทิง แต่ก่อน เรามีเวลาดูทีวีตลอดนะครับเราจะดูทีวีตลอดดูกับครอบครัวนะครับ ทุกวันนี้แทบจะไม่มีเวลาได้ดูแล้วแทบจะไม่ได้ดูเลยดีกว่านะครับไม่ได้ดูเลยเปิดทีวียังดู YouTube เลยคิดดูสินะครับเปิดทีวียังดู YouTube ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ใช้ ก้างปลาหรืออะไรแล้วไม่ได้เชื่อมกับ 3579 แล้วเพราะ3579 เองก็ไปอยู่ใน YouTube ไปอยู่ใน Facebook หมดแล้ว เพราะคนทุกคนมันคือเราไม่มีเวลาเข้าใจไหมครับ นะฮะ เราต้องออกไปหาเงินต้องออกไปทำงานนะครับ ต้องออกไปหาเงินต้องชีวิตมัน หมดเวลาทำงานกลับบ้านมาก็ กินข้าวคุยกันใน วงข้าวนะครับอาบน้ำนอนนะครับดูโทรศัพท์ นะครับมันเป็นอย่างนั้นไปแล้วเพราะว่า มันคือมันเปลี่ยนอะโลกมันเปลี่ยนนะครับโลกมันเปลี่ยน คุณจะเห็นว่าในประเทศไทยในบางครั้งบางทีเนี่ยวงการทีวีวงการบันเทิงวงการ โทรทัศน์อะนะครับบ้านเราเองเขาก็เปลี่ยนไปหมดนะใครที่ยังทำหนังทำละครลงทีวีเนี่ย ผมว่าก็เสี่ยงต่อการขาดทุนแล้วเพราะมันไม่มีคนดูสปอนเมื่อไม่มีคนดูนะครับไม่มีเขาเรียกว่า ยอด Subscribe ไม่มี Engage นะครับไม่มียอด Engagement ไม่มียอด Subscribe ไม่มียอดผู้ชม นะครับหรือเขาเรียกว่า User เนี่ยนะครับ มันสปอนเซอร์ก็ไม่สปอนเซอร์ก็ไม่ซื้อเวลา เมื่อไม่ซื้อเวลาก็ไม่มีรายได้ งบโฆษณาก็ไปอยู่ในโซเชียลหมด งบโฆษณาก็ไปอยู่กับเขาเรียกว่า social marketing หมดแล้วนะครับซื้อโฆษณาใน Facebook หรือไปจ้างให้ดารารีวิวหรืออินฟลูเอนเซอร์มันงบ marketing มันไปอยู่ในนั้นหมดแล้ว เพราะนั้นผมคิดว่านี่คือวิวัฒนาการและผมเชื่อว่า คนกัมพูชาเนี่ยก็จะต้องรู้แหละนะ จะเป็นไปได้เฉลยที่จะไม่รู้เรื่องพวกนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นมาตรการการแบนละครไทยเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ผมไม่แน่ใจนะแต่ถ้าสมมุติว่า คนกัมพูชายังดูทีวีนะอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ผมก็คิดว่าไม่แล้วแหละนะฮะ มัน คือเหมือนที่ผมบอกกัมพูชาแตกต่างจากเกาหลีใช่ไหมครับกัมพูชากับเราเนี่ย มันเป็นประเทศที่โอเพนทำมาค้าขายที่มันมีมูลค่าการค้าขายระหว่างกันเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนล้านนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันซึมซับเข้าไปหมดแล้วละครไทย อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับเพื่อนบ้านเราเขาก็นิยมสินค้าโน่นนั่นนี่นะครับความเป็น Product High Product ความเป็น High Quality ทุกอย่างมันไปหมดแล้วนะครับแล้วผมก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องน่าแปลกที่ ผมไม่แน่ใจนะว่ารัฐบาลกัมพูชาหรือว่าตัวของสมเด็จฮุนเซนเองนะครับหรือฮุนมาเน็ตเองเนี่ยลูกชายเนี่ยต้องการเอาชีวประวัติของพ่อเนี่ย นะครับมาเป็นโปรพากันดาให้กับคนในประเทศมาเป็นinformation เขาเรียกว่า information operation หรือ IO เนี่ยนะฮะที่บ้านเราชอบใช้เนี่ยนะครับการสื่อสารเนี่ย คือ มันน่าสนใจไหมเดี๋ยวต้องไปตามดูก่อนว่า ภาพสวยไหมนะครับ production สวยไหมรูปแบบการนำเสนอเป็นยังไง <laughs> ผมเชื่อว่าคนกัมพูชาก็เรื่องของการเสพคอนเทนต์ก็ไม่ต่างจากเรานะถ้าใครทำคอนเทนต์ลวกๆแบบ สีแบบวินเทจอะไรที่มันคอนเทนต์มันไม่น่าสนใจมันก็ ไม่น่าจะใช้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่วันนี้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าการแบนละครไทยเนี่ย มันจะสร้างเอฟเฟกต์อะไรให้กับคนกัมพูชา มันจะสร้างความรักชาติได้ในรูปแบบไหนนะครับคนจะอินกับตัวของสมเด็จฮุนเซนยังไงนะครับถ้าบ้านเราเนี่ยผมเชื่อว่า โยงใครยกใครขึ้นมาเนี่ยก็ไม่อินนะไม่อินอาจจะ เหมือนที่ผมบอกนะส่วนตัวผม respect แต่ไม่อินแล้วเนื่องจากเราเดินมาไกลแล้วแล้วเรามีอะไรที่จะเรียนรู้ กับโลกใบนี้นะฮะที่กว้างมากนะครับการเปิดประเทศมันเป็นสิ่งที่มันจำเป็นที่มันเป็นเรื่องที่ ทุกประเทศเป็นเบสิกที่จะเป็นจะต้องมีแล้วนะครับในการปิดประเทศช่วงนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องแปลกมันอาจจะใช้ได้ผลในช่วงแรกนะครับแต่เมื่อมันมีผลกระทบต่อความรู้สึกของคนในระยะยาวเนี่ยผมคิดว่ามันก็คงใช้ไม่ได้ผลหรอกมาดูกันว่าการแบนละครไทยเนี่ยนะครับจะทำให้คนกัมพูชานี่รู้สึกยังไง นะครับก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนะครับฝากหมายไว้ใน The Topic หัวข้อวันนี้ที่พูดคุยกันแล้วมาเจอกันใหม่นะครับ EP หน้า ขอบคุณมากครับตอนนี้เราก็ติดตามเรื่องของการประชุม JBC อยู่นะครับเมื่อวานเป็นนัดแรก ก็ผ่านพ้นไปเดี๋ยววันนี้เป็นวันสุดท้ายก็คงหลังจากประชุมเสร็จก็คงมีการออกมาสรุปนะครับระหว่างไทยกัมพูชาก็รอดูว่าจะมีการสรุปหรือเปล่าเพราะว่าเรา ได้ข่าวว่า กัมพูชาส่งเรื่องไปที่ศาลโลกแล้วนะครับก็มารอดูว่าจะมีบทสรุปยังไงหลังจากประชุมเสร็จแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ